สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่สั่งซื้อเจ้าตัว iPhone 17 17 Air สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นะครับ แล้วปรากฏว่าในส่วนของตัวปุ่ม Camera Action Button เนี่ย มันไม่สามารถที่จะสัมผัสนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ กด Record กดถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเปิดได้นะ มันไม่ได้เปิด auto มาจากโรงงานนะครับ เราเซตระบบเรียบร้อยนะครับ เป็นทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด ธรรมดา สิบเจ็ด Air สิบเจ็ด Pro Pro Max นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเปิดแค่สองจุดนะครับ ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปชมกันเลยนะครับ
หลังจากที่เราทำการสั่งซื้อ iPhone 17 สิบเจ็ด Air Pro Pro Max นั่นเองครับ แล้วในส่วนของตัวแอปกล้องนะครับ ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะปรับในส่วนของปุ่มด้านขวานะครับ ที่เป็นปุ่ม touch screen นะครับ ด้านข้างเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับผม หรือว่าจะเป็นกล้องหน้าแบบนี้ก็ตามมาเพื่อนเห็นไหม เราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ โดยที่สัมผัสแล้วก็เลื่อนฟืดฟืดแบบนี้นะครับ iPhone รุ่นใหม่จะไม่มีการเปิดระบบ auto มาให้แบบนี้นะ ให้เพื่อนปิดแอปกล้องไปก่อนนะครับ แล้วทำการไปกดที่คำว่าตั้งค่าหรือว่าฟันเฟืองนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วไปที่โหมดกล้องนั่นเองครับ ตรงทั่วไปแล้วก็การเข้าถึงนะครับ แล้วมันจะมีคำว่ากล้องนั่นเองครับผมอันที่สามนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มควบคุมกล้องด้านบนสุดนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะมีสองจุดตัวนี้มันจะปิดไว้อยู่นะครับ ค่าโรงงานค่า standard จะปิดอยู่นะครับ ตัวแอปกล้องของเรานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อจะตั้งค่าตัว X ได้หรือกล้องหน้าได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะตัวนี้นะครับผมการปรับกล้องนะครับ อันนี้เปิดไปเลยนะครับ ล็อกโฟกัส การเปิดแสงตัวนี้นะครับ เปิดไปเลยนะตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเพื่อนๆแล้วก็ลองไปปรับดูนะเพื่อนๆเห็นไหมสามารถที่จะเลื่อนได้เลย การตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ ปรับในส่วนของตัวคูณนะครับผม แล้วว่าในส่วนของตัวโหมดกล้องหน้าได้แบบนี้เลยนะครับ
หลังจากที่เราทำการเปิดเมนูนะครับสองเมนูนะครับผมตรงในส่วนของโหมดกล้องนั่นเองครับ ปรากฏว่าเราสามารถที่จะใช้นิ้วชี้ของเรานะครับผมสามารถที่จะเลื่อนซูมนะครับหรือว่าจะเป็นเลื่อนไปทางซ้ายสุดนะครับ เพื่อถ่ายตัวเราเองกล้องหน้านั่นเองครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆก็สามารถทำได้เองแบบง่ายๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกับไอ้ isong review นะครับผมแนะนำการใช้งานและโปรเด็ดๆนะครับในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ